สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม มายคราฟ ต่อจากคลิปที่แล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมีแจ้งข่าว เราลืมแจ้งข่าวในคลิปเมื่อกี้นี้นะคะ เราจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่กลายเป็นกังฟูจูเนียร์ Channel เพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็จะใช้ชื่อเนี่ยเป็นชื่อช่องของน้องแมว เพื่อแบบยังไงก็ไม่รู้อะ โอเคเรารอเล่นเกม มายคราฟ กันก่อนเลยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะนานเพราะเราเล่นนาน อ๋อเจอแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ my god จมน้ำจมน้ำ เราต้องพิมพ์ว่าขอขวานนะ เทลหาที่เหมาะจะสร้างบ้านดิ ยักษ์ที่เขาชี้ เราก็ไปหาที่เหมาะเลยนะคะ เขาบอกว่าให้หาที่เหมาะ ซึ่งคนนี้เราจะไม่บอกเพราะทุกคนก็อาจจะรู้จักหรือไม่รู้จัก ไว้มาเผยตัว อี พี เยอะๆก่อนและมีคนติดตาม ใครอยากรู้ก็ มาถามเองนะ เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้น่าจะเหมาะนะคะกับการสร้างบ้าน เราว่าเราวิ่งไปเลยดีกว่า ก็จะมีเสียงรบกวนนะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องคนเดียว แล้วเราก็เล่นเกม พี่เรา ก็คือคนนี้นะคะ คือพี่เรา โอ้โห บินได้เพราะเขาขี้โกง มา โอ้ยเจ็บ เจ็บนะเว้ย จะทำอะไรอะ อันนี้นะคะเราก็กำลังจะขุดไม้ ซึ่งเมื่อกี้นี้ที่ตัดไปเพราะมีเสียงรบกวนอีกอย่างก็คือ อีมันตัดไม้เยอะจนแบบเราไม่รู้นะคะว่าจะใช้กี่นาที เราจึงสต็อปคลิปเพื่อจะแต่จริงๆมันโคตรน้อยเลยอะ ก็ขวานที่เขาให้นะคะ มันเร็วมาก ป่ะแจ๋ว ตัดไม้เสร็จแล้วมาให้กรู โหดแจงโหดแจง เราต้องเอาไม้ไปให้เขากันนะคะ เราต้องปลูกไม้แถวๆนี้เราจะได้ไม่ไปตัดไกล ก็แป๊บนะคะก็จะมี น้องบอกว่าเราก็รำคาญนะแต่ว่าเราขนาดเราหลบแต่ว่าห้องมันดังอ่ะคือเข้าใจไหมคะทุกคน ถ้าพูดแบบนี้ทำไมไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาเล่นกันก่อนนะคะ แป๊บนะคะ stop กัน อะค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะ stop คลิปเสร็จแล้วละเมื่อกี้นี้ที่ stop ก็คือ เราตัดไม้เหมือนเดิมแล้วก็จะทำให้คลิปมันสั้นๆจะได้ไม่ยาวๆตอนนี้ก็สี่นาทีแล้วนะเนี่ย ยังจะโมโหอีกอะ ไม่รู้เป็นอะไรเฮ้ยปะ ของโปรด เราต้องไปพวก ช่างตัดไม้แน่เลย อาจจะนอก อู้เจอของดี ไม้แค่ไหนเราเอาแค่นั้น เพราะไม้พวกนี้มันยาวยาว หาปะ ตอนนี้นะคะน้องเบลก็เข้ามา ไปดูกันต่อ เจ้าหมูทุดเจ้ามาทำไมฮะ ก็เสียงดังมากพอเปิดประตู แป๊บนึงค่ะ stop อ่ะเสร็จแล้วนะคะ แต่จะมีเสียงดัง เราก็จะมากดตรงนี้แล้วก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด จุด จุด ก็ปึ๊ด ครับกล่อง ปึ๊ด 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 อ่าเขาใช้เมื่อกี้นี้นะคะภารกิจของเราคือการไปตัดไม้ และตอนนี้เราก็กำลังจะไปตัดไม้แล้วก็ทำลายป่า ไปดีกว่าไปดีกว่า ถ้าใครอยากให้แคทต่อนะคะก็บอกมา แล้วก็จะเล่นให้จบแล้วก็จะ รีบๆทำงาน แล้วก็ไปขุดกันด้วยเนาะ ไหนๆเราก็ไปขุดฐานด้วย กู้ฐาน กินเขาไปกินน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาขุดกันต่อ เฮ้ย ฮะ น่ารัก น่ารักจัง เป็นไปไม่ได้ เราฆ่าตัวอะไรไปวะ มาแล้ว อ่ะเราจะขอสัตว์เลี้ยงเขานะคะเพื่อเป็นภารกิจ คือเราเงียบทำไม ใครถามรู้ไหม จะเอาเอาผิด เอาที่ขุดแล้วก็ เราจะต้องทำไอ้นั่นก่อนนะคะ ที่ขุดแบบ ขุดทราย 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 จะแล้วเราก็ขุดเอาไปสองอันเลย โอเค อ่ะขี้เกียจออกออกทางนี้เลย อ่ะเราก็ไปกันก่อน เจอทราย เจอทราย เย่เจอทรายแล้ว จึ๊ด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  ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ไว้เราไป ฮะ หรือจะพอเลยหรือยัง ก็ นั้นก็เล่นไปก่อนเลยกันเนาะ เพื่อทุกคนอยากดูว่าบ้านเป็นยังไง เล่นจนแบบเราขี้เกียจเล่นเลย ได้ โอเค ขุดทราย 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 ขอสต็อปคลิปเพื่อไม่ให้คลิปยาว แต่ไม่ สรุปว่าบ้านเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นี่ สวยค่ะ ไปดูด้านนอกกัน เหนื่อยอะ ไปขุดเล่นมาค่ะ สวยฮะ เราไม่ได้สร้าง เออ คือเราแบบ พี่เราสร้างให้แก แก เดี๋ยวเราขอของก่อนนะคะ ขอไม้ นะสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะใครอยากให้เล่นต่อก็สกูปปี้เอ้ยสกูปปี้เอ้ยไม่ใช่ ก็คือแชร์ให้คนอื่นแล้วก็ ให้ของใครอยากให้พี่เล่นต่อนะคะคอมเมนต์ด้านล่างแล้วเราก็จะไปเล่นให้ บาย